แล้วก็เปิดเครื่องนะคะด้วยการหมุนและดึงออกมา1ที จากนั้นค่ะเราจะเทตัวน้ำเปล่าลงไปเพื่อเป็นการล้างเครื่องก่อนใช้งานทุกครั้งนะคะ ตัวโถข้างบนตัวนี้จะเป็นระบบพาสเจอไรซ์นะคะ สามารถพาสเจอไรซ์หรือปั่นไอศครีมได้ 3-4 กิโลค่ะ ในเวลา 15-20 นาทีนะคะ ปิดฝาลง จากนั้นเรามากดด้านนี้ค่ะ อันนี้จะเป็นด้านความร้อน ส่วนฝั่งนี้จะเป็นความเย็นนะคะ วิธีการกดเลือกค่ะ ให้เรากดที่หน้าจอค่ะ กดลูกศรลงค่ะ ให้ขึ้นตัวสัญลักษณ์นี้นะคะ จากนั้นเราก็สามารถปรับระดับความร้อนได้เลยค่ะ ถ้าเป็นเบสนมแนะนำให้ต้มอยู่ที่ 85 องศา เบสผลไม้อยู่ที่ 65 องศานะคะ ส่วนช็อกโกแลตอยู่ที่ 90 องศา และไข่แดงอยู่ที่ประมาณ 60 องศาค่ะ อันนี้เราจะต้มล้างเครื่องก็จะต้มอยู่ที่ประมาณ 65 องศานะคะ หลังจากที่เราเลือกเสร็จแล้วค่ะ เราก็กดที่ตัว P 1ทีให้หน้าจอมันคลายนะคะ หลังจากนั้นกดสตาร์ทแล้วก็บิดไปที่รูปไฟค่ะ หลังจากเครื่องต้มเสร็จแล้วค่ะ เครื่องจะทำการหยุดโดยการมีเสียงเตือนนะคะ หลังจากที่เราทำการพัก 5-10 นาทีนะคะ เครื่องก็จะร้อง หลังจากนั้นเรากด stop ค่ะ บิดตัวนี้กลับคืน หมุนตัวนี้เพื่อนำน้ำร้อนลงมาล้างโถทำความเย็นนะคะ กดสตาร์ทอีกทีหนึ่งเป็นการไล่น้ำที่เหลือจากข้างบนลงข้างล่างให้หมดค่ะ สตาร์ทแล้วก็ปิดนะคะ ระหว่างนี้เราสามารถเท mix ไอศครีมลงไปทำการพาสเจอไรซ์รอที่ล้างโถด้านล่างได้เลยนะคะ mix ไอศครีมวันนี้ค่ะ เราก็ปั่นทั้งหมด 3 กิโลนะคะ วันนี้ที่เราทำจะเป็นเบสนม เบสนมจะใช้การพาสอยู่ที่ 80-85 องศานะคะ วันนี้เราจะใช้ 80 องศานะคะ หลังจากนั้นกดที่ตัว P อีกครั้งหนึ่งค่ะ กดปุ่ม Start บิดไปที่รูปไฟ รอ 5-10 นาทีก็จะทำการพาสเจอไรซ์เสร็จสิ้นนะคะ หลังจากที่พาสเจอไรซ์อยู่แล้วนั้น เราสามารถกดทำงานโถด้านล่างได้ เป็นการปั่นเพื่อล้างนะคะ ก็ปั่นสักประมาณ 2-3 นาทีได้ค่ะ แล้วก็ กดสตาร์ทอีกทีนึงเพื่อเป็นการไล่น้ำหรือกดปั่นใบพัดนะคะ เพื่อตีให้น้ำออกมาให้หมดค่ะ หรือจะทำการปลดหน้ากากตรงนี้ เพื่อเปิดให้น้ำไหลออก จากนั้นเราก็รอไอศครีมที่เรากำลังพาร์ทอยู่นะคะ เสร็จค่อยปล่อยลงมาปั่นเย็นค่ะ หลังจากผ่านไป 5-10 นาทีนะคะ ตัวเครื่องก็ร้องค่ะ ให้เรากด stop ปิด บิดตัวนี้ค่ะ แล้วก็กด stop อีกครั้งหนึ่งเพื่อเป็นการไล่ mix นะคะ แน่ใจแล้วว่า mix ไอศครีมหมดก็คือให้ปิดตัวนี้นะคะ กด stop หลังจากนั้นค่ะ เราก็จะมากดทำความเย็นนะคะ กดสตาร์ทแล้วก็บิดไปที่ลูกทำความเย็นค่ะ ตัวนี้เราสามารถเซตอุณหภูมิได้นะคะ ว่าเราจะเอาติดลบอยู่ที่กี่องศา อันนี้คือเซตไว้ที่-10 องศานะคะ สูงสุดจะอยู่ที่-15 องศานะคะ แต่เราจะใช้อยู่ที่ประมาณ-10 องศาเท่านั้นค่ะ สูงสุดจะอยู่ที่-16 องศานะคะ แต่วันนี้เราจะเซตไว้อยู่ที่-10 ค่ะ แต่หลังจากที่ตัวเครื่องได้แล้ว ถ้าเรายังไม่พอใจในเนื้อไอศครีม เราสามารถปรับเซตอุณหภูมิตรงนี้ขึ้นได้อีกนะคะ